สิบสอง สิ่งที่ควรปล่อยวางเพื่อให้ชีวิตมีความสุขมากยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่ง ปล่อยอดีตที่ทำให้เจ็บ อดีตนะคะ บางครั้งมันก็เป็นเหมือนกับเงาที่ตามหลอกหลอน เดินไปไหนมันก็ตามไปด้วยทุกที่ ยิ่งเราพยายามวิ่งหนี มันก็ยิ่งวิ่งตามเร็วขึ้น คนจำนวนไม่น้อยใช้ชีวิตทั้งชีวิต อยู่กับเรื่องที่ผ่านไปแล้ว เรื่องที่แก้ไขอะไรไม่ได้อีกต่อไป แต่กลับเอามันมาผูกคอตัวเองไว้ทุกวัน เหมือนกับคนที่ถือถุงทรายหนักๆไว้ตลอดเวลา เดินไปไหนก็หนักขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ไม่มีใครบังคับ แต่ใจไม่ยอมวางเอง บางคนผิดพลาดเรื่องความรัก ก็จมอยู่กับคำว่า ทำไมวันนั้นไม่ทำแบบนั้น ทำไมวันนั้นถึงไม่เลือกแบบนี้ บางคนก็พลาดเรื่องงาน ก็โทษตัวเองไม่หยุดว่า รู้อย่างนี้ฉันไม่ควรเชื่อใจใครเลย แต่ลองคิดดีๆนะคะ วันพรุ่งนี้ไม่เคยมานั่งซักถามคุณว่า เมื่อวานคุณทำอะไรผิดหรอกค่ะ วันพรุ่งนี้ถามเพียงอย่างเดียวก็คือ วันนี้คุณจะก้าวไปข้างหน้าหรือเปล่า ถ้าใจยังถูกล่ามด้วยอดีต มันก็เหมือนกับคุณพยายามพายเรือไปข้างหน้า มีแต่เชือกเส้นใหญ่ที่ผูกไว้กับตลิ่ง สุดท้าย ถึงแม้ว่าจะออกแรงพายแค่ไหน เรือก็ไม่ได้ไปไหน พลังทั้งหมดก็สูญเปล่า การปล่อยอดีตนั้นไม่ใช่การลืม แต่คือการยอมรับว่ามันผ่านไปแล้ว และก็เลือกที่จะไม่ให้มันกัดกินหัวใจของเราอีกต่อไป คนที่มีความสุขไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาด แต่คือคนที่ยอมปล่อยให้ความผิดพลาดเป็นครู แล้วก็เดินต่อไปอย่างเบาใจ เพราะชีวิตมันไม่ได้อยู่ที่การย้อนกลับไปแก้ แต่อยู่ที่การจะก้าวต่อไปยังไงหลังจากนี้ และใครก็ตามที่เรียนรู้ว่าจะวางก้อนหินนั้นลง เขาก็จะเดินได้เร็วขึ้น เบาขึ้น และก็ถึงเส้นชัยได้ก่อนใคร ข้อสอง ปล่อยวางความคาดหวังที่เกินจริง ความทุกข์ส่วนใหญ่ของมนุษย์นั้น ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่ขาดหาย แต่เกิดจากสิ่งที่คาดหวังมากเกินไป หวังให้คนรักเข้าใจเราโดยที่ไม่ต้องอธิบาย หวังว่าจะให้เพื่อนซื่อสัตย์ไม่ผิดคำพูดแม้แต่น้อย หวังให้ชีวิตเราราบรื่นโดยที่ไม่มีอุปสรรค ทั้งหมดนี้เป็นภาพลวงตาที่ไม่เคยมีอยู่จริงในโลก เหมือนกับคุณนั่งวาดรูปพระจันทร์ที่สมบูรณ์แบบ วงกลมที่สวยไร้ตำหนิ แล้วพอเงยหน้ามองท้องฟ้าจริงๆ กลับเห็นพระจันทร์ที่มีรอยบิ่น มีเงาดำ มีรอยขรุขระเต็มไปหมด คุณก็อาจจะผิดหวังทั้งที่จริงๆแล้วพระจันทร์ดวงนั้นก็สวยงามในแบบของมันอยู่แล้ว ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะว่าคุณไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่มีอยู่จริง กับภาพในหัวที่เกินจริงนั่นเองต่างหาก บางครั้งการคาดหวังมากเกินไป ก็เหมือนการเอาเชือกเส้นเล็กไปดึงเขื่อนใหญ่ คุณหวังว่ามันจะหยุดกระแสน้ำได้ สุดท้ายเชือกก็ขาด แล้วคุณก็เจ็บมือฟรีๆ คนที่ใช้ชีวิตแบบมีความสุขจริงๆ เขาไม่ได้เลิกหวังค่ะ แต่เขาวางใจในสิ่งที่เป็นจริง และก็เรียนรู้ที่จะรับได้กับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม อย่างความรักก็ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่าง ความสำเร็จก็ไม่จำเป็นต้องไร้อุปสรรค หากเรายอมรับความจริงเหล่านี้ได้ ใจของเราก็จะเบาลงอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ความสุขนั้นไม่ได้มาจากการที่เราได้ทุกอย่างตามที่คาดหวัง แต่มาจากการรู้จักพอใจกับสิ่งที่มี ข้อสาม ปล่อยวางการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบก็คือพิษเงียบที่กัดกินหัวใจอย่างช้าๆ โดยที่เราแทบไม่รู้ตัว คุณอาจจะตื่นเช้ามาในบ้านหลังเล็ก แต่ถ้าคุณไถฟีด Facebook แล้วก็เห็นคนอื่น ยืนถ่ายรูปอยู่กับบ้านหลังใหญ่ รถหรู เที่ยวต่างประเทศ ความสุขเล็กๆที่คุณมีเมื่อกี้ มันก็จะหายไปอย่างไร้ร่องรอย นี่คือสิ่งที่คนจำนวนมากติดกับดัก เพราะว่าทุกครั้งที่คุณเปรียบเทียบ คุณไม่ได้เอาชีวิตจริงของตัวเองไปเปรียบเทียบกับชีวิตจริงของเขา แต่คุณเอาชีวิตจริงของตัวเองไปเปรียบเทียบกับภาพที่เขาคัดเลือกมาแล้ว ซึ่งก็เป็นภาพที่ดีที่สุด มุมที่สวยที่สุด เรื่องราวที่เล่าเพียงด้านเดียว คุณก็เลยแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่ม เหมือนกับคนที่เดินถือดอกไม้เล็กๆไว้ในมือ แต่พอเห็นอีกคนหอบช่อใหญ่กว่า คุณก็รีบโยนดอกไม้ของตัวเองทิ้งในทันที โดยที่ไม่ทันได้มองเลยว่าดอกไม้เล็กๆที่คุณถืออยู่นั้น มันก็มีกลิ่นหอม และก็มีค่ามากในแบบของมันเอง การเปรียบเทียบที่มากเกินไปคือการกดหัวใจของตัวเองลงน้ำทุกวัน ยิ่งจ้องหาความเหนือกว่าของคนอื่น คุณก็จะยิ่งมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง และความจริงก็คือชีวิตไม่ใช่สนามแข่งที่จะต้องเข้าเส้นชัยพร้อมกัน แต่มันคือการเดินทางที่แต่ละคนมีเส้นทางของตัวเอง คนหนึ่งอาจจะวิ่งบนถนนลาดยาง ส่วนอีกคนอาจจะต้องเดินผ่านป่า แต่ทุกเส้นทางนั้นมีความหมาย ไม่มีใครด้อยไปกว่าใคร คนที่ปล่อยวางการเปรียบเทียบได้ เขาก็จะเริ่มมองเห็นว่าความสุขนั้นไม่ใช่การมีเหมือนคนอื่น แต่คือการใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วให้คุ้มค่า และก็ภูมิใจกับการเดินทางของตัวเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ การเคารพตัวเอง เริ่มจากการหยุดเอาตัวเองไปวัดกับคนอื่น ข้อสี่ ปล่อยวางการควบคุมคนอื่น มนุษย์เรามักจะอยากเป็นผู้ควบคุมในชีวิตของคนอื่น โดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นอยากจะให้คนใกล้ตัวคิดเหมือนที่เราคิด อยากจะให้เขาทำอย่างที่เรามองว่าถูกต้อง อยากจะให้เขาเดินบนเส้นทางเดียวกับเรา แต่ความจริงแล้วไม่มีใครบนโลกนี้ที่เราจะเปลี่ยนได้ ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากเปลี่ยนเอง บางครั้งเราพยายามที่จะดึงคนทั้งชีวิตให้หันมาทางเรา เหมือนกับลากต้นไม้ให้งอกผิดทาง สุดท้ายต้นไม้ก็หัก เราก็เหนื่อยฟรี คนที่พยายามควบคุมคนอื่นมากเกินไป ก็จะเจอความจริงที่โหดร้ายว่า ไม่ว่าเราจะบังคับใครยังไง เขาก็กลับไปเป็นแบบที่เขาอยากเป็นอยู่ดี เหมือนคนที่ยืนถือเชือกแล้วผูกว่าวให้แน่น คิดว่าบังคับว่าวได้ แต่ลมบนฟ้าไม่ได้ถามคุณเลยว่า อยากจะให้ว่าวไปทางไหน ลมมันก็พัดไปตามทางของมัน หน้าที่ของคุณมีเพียงอย่างเดียวก็คือ เลือกว่าจะปล่อยเชือกให้ว่าวลอย หรือว่าจะดึงเชือกให้แน่นจนเชือกขาด แทนที่จะเสียพลังงานไปกับการเปลี่ยนใครสักคน ลองเอาพลังงานนั้นมาลงทุนกับตัวเองดีกว่า เพราะเมื่อคุณเปลี่ยนตัวเองได้จริง คนรอบข้างก็จะเห็น และบางครั้งเขาอาจจะเปลี่ยนตามเองก็ได้ โดยที่คุณไม่ต้องพูดสักคำ การปล่อยการควบคุมคนอื่น ไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่คือการยอมรับความจริงว่า แต่ละคนก็มีเส้นทาง มีบทเรียน มีเวลาเติบโตของตัวเอง เราทำได้เพียงให้แสงสว่าง ไม่ใช่ลากเขามาเดินบนถนนเส้นเดียวกัน และเมื่อคุณปล่อยวางได้ คุณก็จะรู้ว่าชีวิตของตัวเองเบาลงทันตาเลยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องเหนื่อยใจกับสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของเราอีกต่อไป ข้อห้า ปล่อยวางความกลัวการถูกปฏิเสธ คำว่าไม่เนี่ยเป็นคำสั้นๆ แต่สามารถทำให้หัวใจหลายคนหยุดเต้นไปได้เลย ความกลัวที่จะถูกปฏิเสธนี่แหละค่ะ คือกำแพงใหญ่ที่กั้นคนส่วนมากออกจากโอกาสดีๆในชีวิต หลายคนไม่กล้าเอ่ยปาก ไม่กล้าเสนอตัว ไม่กล้าขยับ เพราะกลัวว่าจะมีใครสักคนบอกว่าไม่เอา แต่แท้ที่จริงแล้วคำว่าไม่เนี่ย ไม่ได้ฆ่าใครเลยนะคะ มันไม่ได้ทำให้คุณหายใจไม่ออก มันไม่ได้ทำให้โลกถล่มใส่ แต่เพราะว่าใจคุณต่างหากที่ตีความมันให้ใหญ่เกินไป จนเหมือนกับโลกพังลงตรงหน้า ในความเป็นจริงนะคะ คำปฏิเสธในทุกครั้งมันก็เหมือนกับการปิดประตูลงหนึ่งบาน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็กำลังพาคุณเดินเข้าไปใกล้ประตูอีกบาน ที่อาจจะเขียนคำว่าใช่รอไว้แล้ว ใครก็ตามที่ผ่านเสียงของคำว่าไม่มามากพอ ย่อมเจอคำว่าใช่ที่มั่นคงมากกว่าเสมอนั่นเอง ลองคิดดูนะคะ อย่างเด็กที่หัดเดิน เขาล้มกี่ครั้งกว่าจะสามารถยืนได้ ถ้าเขากลัวการล้มตั้งแต่ครั้งแรก เขาก็คงไม่มีวันเดินได้เลย ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่ากลัวการถูกปฏิเสธ ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม คุณก็จะไม่มีวันก้าวไปถึงความสำเร็จใดๆได้เลย จงปล่อยความกลัวนี้ออกไป เพราะทุกคำว่าไม่ ไม่ได้ผลักคุณไปสู่ความล้มเหลว แต่มันกำลังผลักคุณให้เข้าใกล้คำว่าใช่ที่รอคุณอยู่ข้างหน้า และในวันที่คุณได้ยินคำนั้น คุณก็จะหันกลับมายิ้มกับตัวเองว่า โชคดีแล้วที่ครั้งก่อนเขาปฏิเสธเรา ข้อหก ปล่อยความฝืนที่ไม่ใช่ตัวเอง มนุษย์เรามักจะใส่หน้ากากโดยไม่รู้ตัววันแล้ววันเล่า เราสวมบทบาทเป็นคนที่สังคมอยากเห็น ไม่ใช่คนที่เราเป็นจริงๆ พูดในสิ่งที่ไม่ตรงกับใจ ยิ้มทั้งๆที่ในใจมีน้ำตา แกล้งทำเป็นแข็งแกร่ง ทั้งที่ข้างในอ่อนล้า ทั้งหมดนี้คือการฝืนที่กัดกินวิญญาณของเราอย่างช้าๆ ความฝืนแบบนี้ก็ไม่ต่างจากการใส่เสื้อผ้าที่คับเกินไป ตอนแรกอาจจะดูดี แต่ไม่นานก็จะเจ็บจนหายใจไม่ออก คนจำนวนมากติดอยู่กับชีวิตที่ต้องเล่นละคร เพราะกลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวว่าคนอื่นจะไม่ชอบ แต่จริงๆแล้วความรักความเคารพที่แท้จริง ไม่เคยเกิดขึ้นจากสิ่งที่แกล้งเป็น แต่เกิดจากสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้ว การฝืนเป็นใครที่ไม่ใช่ตัวเองก็คือการลงโทษตัวเองทุกวัน เหมือนกับการเดินทางไกลแล้วก็ใส่รองเท้าที่เล็กกว่าขา ก้าวไปครั้งหนึ่งก็เจ็บ สุดท้ายก็ไปไม่ถึงไหน เพราะว่าหมดแรงก่อน การปล่อยวางตรงนี้คือการถอดรองเท้าที่คับออก แล้วก็เลือกใส่คู่ที่พอดีกับตัวเรา ถึงแม้ว่าจะไม่สวย แต่คุณก็ก้าวได้สบายและก็ไปได้ไกลกว่า คนที่รักคุณจริง เขาไม่ได้รักรอยยิ้มปลอมๆของคุณ แต่เขารักความจริงใจที่คุณมี เขาไม่ได้รักภาพลักษณ์ที่คุณสร้าง แต่เขารักตัวตนที่แท้จริงที่ไม่ต้องเสแสร้ง จำไว้นะคะ หน้ากากจะสวยแค่ไหน ก็ไม่เคยสบายใจเท่ากับใบหน้าที่แท้จริงของคุณ การปล่อยความฝืนคือการคืนอิสรภาพให้กับหัวใจ และนั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง ข้อ เจ็ด ปล่อยวางการยึดติดกับผลลัพธ์ ชีวิตของคนเราไม่ใช่คณิตศาสตร์นะคะ ที่หนึ่งบวกหนึ่งแล้วจะต้องได้เท่ากับสองเสมอไป หลายครั้งคุณทุ่มเทอย่างเต็มที่ ลงแรงเต็มกำลัง ทำการบ้านทุกขั้นตอน แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นดั่งใจ แล้วหัวใจก็แตกสลายในทันที เพราะดันยึดติดว่า ฉันก็ต้องได้อย่างที่ฉันคิดเท่านั้น แต่ความจริงก็คือ ทุกความพยายามไม่ได้ให้ผลสำเร็จเสมอไป แต่ในทุกความพยายามจะให้บทเรียนเราเสมอค่ะ บางครั้งบทเรียนนั้นอาจจะมีค่ามากกว่าผลลัพธ์ด้วยซ้ำ เพราะว่ามันสอนให้คุณแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น รอบคอบขึ้น แล้วก็พร้อมสำหรับครั้งหน้า ลองมองดูอย่างเด็กที่หัดขี่จักรยานนะคะ ล้มกี่ครั้งกว่าจะทรงตัวได้ ถ้าเขายึดติดที่ว่า ฉันจะต้องขี่ครั้งแรกแล้วไม่ล้ม เขาก็คงโยนจักรยานทิ้งตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ แต่เพราะว่าเขาเรียนรู้จากการล้ม เขาจึงขี่ได้ในที่สุด นี่แหละค่ะ เขาถึงบอกว่าการเดินทางสำคัญกว่าผลลัพธ์ หลายคนเสียใจจนเกินควร เพราะมัวแต่ถามว่าทำไมฉันยังไม่สำเร็จ ทั้งๆที่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือ ฉันได้เรียนรู้อะไรจากความพยายามในครั้งนี้บ้าง ถ้าคุณโฟกัสแค่เส้นชัย คุณก็จะพลาดดอกไม้ริมทาง และถนนที่พาคุณเติบโตไปตลอดเส้นทางนั้น คนที่ปล่อยการยึดติดไปกับผลลัพธ์ได้ก็จะเบากว่า จะยืดหยุ่นกว่า และก็จะมองเห็นคุณค่าในทุกก้าวที่ตัวเองเดิน เพราะเข้าใจแล้วว่าความสุขนั้นไม่ได้อยู่ที่การไปถึงจุดหมายปลายทางเท่านั้น แต่มันอยู่ในทุกก้าวที่คุณก้าวไปด้วยหัวใจที่มั่นคง ข้อ แปด ปล่อยวางคำพูดที่ทำร้ายใจ คำพูดก็เป็นเหมือนกับดาบสองคม ด้านหนึ่งมันสามารถปลอบประโลมได้ สามารถเติมพลังใจให้เราได้ แต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็สามารถทำลายหัวใจของเราให้แตกสลายเพียงชั่ววินาทีได้เช่นกัน บางคำที่คนอื่นพูดอาจจะเป็นแค่ประโยคสั้นๆ แต่เหมือนกับมีดที่คมกริบที่กรีดลึกเข้าไปในใจของเรา จนเราสามารถจำได้เป็นสิบสิบปี หลายคนเก็บคำพูดแย่ๆไว้ในหัว เหมือนกับเก็บเศษแก้วไว้ในกำมือ ยิ่งกำไว้แน่นเท่าไหร่ เลือดก็ยิ่งไหลไม่หยุดเท่านั้น ความเจ็บปวดไม่ได้เกิดจากคำพูดนั้นเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่เราเลือกเก็บมันไว้นานเกินไป แท้ที่จริงแล้วนะคะคำพูดที่ทำร้ายใจจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรายอมถือมันไว้ ถ้าเราปล่อยให้มันหล่นพื้นตั้งแต่แรก มันก็เป็นแค่เสียงที่ลอยหายไปในอากาศ ไม่ได้มีค่า ไม่มีพิษ และก็ไม่มีผลใดๆเลย การปล่อยวางตรงนี้คือการเรียนรู้ที่จะคัดเลือกว่าอะไรควรเข้ามาในใจเรา และอะไรควรปล่อยออกไปนอกหูในทันที จงอย่าปล่อยให้ความเห็นชั่ววูบของใครบางคน กลายเป็นตราประทับชีวิตของเราไปตลอดกาล เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวตนของเราไม่ได้ถูกสร้างจากคำพูดของคนอื่น แต่ถูกสร้างจากการที่เรารู้จักคุณค่าของตัวเอง คนที่ปล่อยวางคำพูดที่ทำร้ายใจได้ เขาก็จะมีอิสระมากขึ้น เพราะว่าเขาไม่ยอมให้เสียงนอกกายมามีอำนาจเหนือเสียงข้างในหัวใจ จำไว้นะคะ เสียงวิจารณ์แย่ๆจากใครบางคน ไม่ได้กำหนดอนาคตของคุณเลย มีเพียงเสียงในใจของคุณเท่านั้น ที่จะกำหนดว่าคุณจะก้าวไปข้างหน้าหรือว่าหยุดอยู่กับที่ ข้อ เก้า ปล่อยวางความกังวลเกี่ยวกับอนาคตมากเกินไป การคิดถึงอนาคตถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันทำให้เรามีแผน มีเป้าหมาย แต่เมื่อไหร่ที่ความคิดนั้นมันล้ำหน้าจนเกินไป มันก็จะกลายเป็นความกังวลที่คอยกัดกินหัวใจเรา ความกังวลนี่แหละค่ะ ที่หนักกว่าภาระจริงๆ หลายคนไม่ได้ล้มเพราะวันพรุ่งนี้ แต่กลับล้มเพราะว่าหัวใจอ่อนแรงตั้งแต่วันนี้แล้ว เหมือนกับคนที่ยังไม่เคยเจอพายุ แต่กลับสร้างพายุขึ้นมาในหัวใจของตัวเองทุกคืน ไม่ว่าจะคิดวนไปวนมาคิดซ้ำไปซ้ำมาจนหลับไม่ลง ทั้งทั้งที่พายุจริงๆ อยู่ไกลลิบลิ่วเลยค่ะ จนสุดท้ายพลังใจก็หายไปหมด พอพายุจริงมาถึง ก็ไม่มีแรงที่จะสู้แล้ว อนาคตที่คุณกังวล ส่วนใหญ่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงด้วยซ้ำ มีงานวิจัยเขาบอกไว้นะคะว่าเรื่องที่เรากังวลกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย แต่เราเองค่ะ ที่เสียเวลาเสียพลังใจไปกับมันทุกวัน เหมือนกับแบกภูเขาที่ไม่มีจริงไว้บนบ่า เดินไปก็หนัก ทั้งที่ความจริงแล้ว บ่าของเราว่างเปล่าอยู่แล้วค่ะ การปล่อยวางตรงนี้ไม่ได้แปลว่าไม่เตรียมตัว แต่คือการแยกให้ออกระหว่างการวางแผนกับการกังวล การวางแผนก็คือการใช้สติ แต่การกังวลคือใช้ใจที่เต็มไปด้วยความกลัว ถ้าเกิดว่าเราวางแผนแล้วก็พอใจไว้แค่นั้นค่ะ อย่าเอาอนาคตที่ยังมาไม่ถึงมาทำร้ายปัจจุบันที่คุณยังมีอยู่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ชีวิตของเรามีเพียงวันนี้ค่ะ ที่เป็นของจริง อนาคตยังมาไม่ถึง อดีตมันก็ผ่านไปแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่เอาเวลาปัจจุบันไปเผาไฟกังวล อนาคตที่จะมาถึงก็จะไม่มีวันสวยงามอย่างที่คาดหวังไว้ ส่วนคนที่ปล่อยวางความกังวลได้ เขาก็ใช้ปัจจุบันสร้างอนาคต ไม่ใช่ใช้อนาคตมาทำลายปัจจุบัน และนี่แหละค่ะ คือหัวใจของการมีความสุขจริงๆ ข้อสิบ ปล่อยวางการเสแสร้งเพื่อเอาใจคนอื่น การเสแสร้งเพื่อเอาใจทุกคน ฟังเผินๆเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือการทำร้ายตัวเองอย่างเงียบๆ เพราะเราไม่มีวันที่จะสามารถเอาใจทุกคนได้หมด คนหนึ่งอยากจะให้คุณยิ้ม อีกคนอยากจะให้คุณเงียบ อีกคนอยากจะให้คุณทุ่มเท อีกคนอยากจะให้คุณถอย คุณจะทำยังไงได้บ้างคะ ต่อให้คุณฉีกตัวเองออกเป็นพันๆชิ้น ก็ไม่มีวันทำให้ทุกคนพอใจได้ ความจริงที่คุณจะต้องรู้ก็คือ คนบางคนชอบคุณเพียงเพราะว่าสิ่งที่คุณให้ไม่ใช่เพราะว่าคุณเป็นใคร วันนี้คุณให้เขา เขาก็ยิ้มรับ พรุ่งนี้คุณหยุดให้ เขาก็หันหลังทันที ความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนความจริงใจ แต่ตั้งอยู่บนผลประโยชน์ชั่วคราว เหมือนกับตะเกียงที่ถูกบังคับให้สว่างทั้งคืน ทั้งที่น้ำมันในตะเกียงกำลังจะหมด คุณยังฝืนให้มันลุกโชนเพื่อเอาใจคน แต่วันหนึ่งเมื่อไฟดับ คนที่เคยนั่งข้างๆก็ลุกหนีไปหมด ไม่มีใครเหลียวแลคุณเลยด้วยซ้ำ แท้ที่จริงแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีค่าที่สุด ไม่เคยต้องเสแสร้ง ไม่เคยต้องเล่นละคร มันยืนอยู่บนความจริงใจล้วนๆ คนที่รักคุณจริงๆ เขาไม่ได้ต้องการให้คุณยิ้มทุกวัน แต่เขาพร้อมที่จะอยู่ข้างๆคุณ แม้ในวันที่คุณร้องไห้ เขาไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นคนที่เพอร์เฟกต์ แต่เขาต้องการให้คุณเป็นคุณในแบบที่คุณเป็นจริงๆ การปล่อยวางการเสแสร้งเพื่อเอาใจคน ไม่ใช่การทำให้คุณเป็นคนที่แข็งกระด้าง แต่คือการเลือกปกป้องหัวใจ และเมื่อคุณเริ่มซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง คุณก็จะเจอคนที่รักความจริงใจของคุณ มากกว่าภาพลวงตาที่คุณสร้างขึ้นมา เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ คนที่พยายามเอาใจทุกคน อาจจะไม่ได้ใจใครเลย แต่คนที่จริงใจกับตัวเอง เขาจะได้ทั้งใจตัวเอง และก็ใจคนที่ควรค่าแก่การอยู่ข้างๆ ข้อ สิบเอ็ด ปล่อยวางความเชื่อว่าคุณจะต้องพร้อมก่อน หลายโอกาสที่หายไปจากชีวิต ไม่ได้หายไปเพราะว่าเราไม่มีความสามารถ แต่หายไปเพราะว่าเรามัวแต่รอให้ตัวเองพร้อม รอให้มีเงินมากกว่านี้ก่อน รอเวลาที่เหมาะสมมากกว่านี้ก่อน รอให้มีประสบการณ์เต็มที่กว่านี้ก่อน รอ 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 จนสุดท้าย โอกาสก็เดินผ่านหน้าไปโดยที่เรายังยืนอยู่ที่เดิม แต่ความจริงก็คือ ความพร้อมที่สมบูรณ์แบบนั้น ไม่มีวันมาถึงจริงๆหรอกค่ะ เหมือนกับคนที่อยากว่ายน้ำ แต่บอกว่าจะลงน้ำก็ต่อเมื่อ มั่นใจว่าตัวเองไม่จมน้ำ ถ้าคิดแบบนั้นนะคะ ก็จะไม่มีวันได้ลงไปเรียนรู้กับน้ำจริงๆ การรอความพร้อมจึงไม่ต่างอะไรกับการหลอกตัวเองให้หยุดอยู่กับที่ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เริ่มเพราะว่าเขาพร้อมเต็มร้อย เขาเริ่มเพราะว่าเขากล้าก้าวต่างหาก ก้าวเล็กๆนี่แหละค่ะ ที่เป็นครูสอนเราไปทีละน้อย พอเราเดินไปเรื่อยๆ สิ่งที่เรียกว่าความพร้อม มันก็ค่อยๆถูกสร้างขึ้นมาระหว่างทาง ไม่ใช่สิ่งที่รอให้มาถึงแล้วค่อยเริ่ม เหมือนกับการจุดไฟนะคะ ถ้าคุณมัวแต่รอให้แห้งสนิท รอฝนหยุดตก รอทุกเงื่อนไขให้สมบูรณ์แบบ คุณก็อาจจะหนาวตายตั้งแต่ยังไม่ได้ก่อไฟ แต่ถ้าคุณเริ่มขยับใช้ไม้ที่มีอยู่ จุดประกายเล็กๆก่อน ไม่นานไฟก็จะก่อขึ้นเองได้ การปล่อยความเชื่อว่าจะต้องพร้อมก่อน คือการเลิกใช้คำว่าวันหนึ่ง แล้วเปลี่ยนมาใช้คำว่าวันนี้ เพราะวันหนึ่งนั้นไม่เคยมาถึง แต่วันนี้นี่แหละค่ะ คือของจริง ทุกก้าวที่คุณก้าวตอนนี้คือการสร้างความพร้อมในอนาคต และเมื่อถึงวันข้างหน้า คุณก็จะหันกลับมาแล้วพูดกับตัวเองว่า โชคดีที่วันนั้นฉันไม่ได้รอให้พร้อม แต่ฉันลงมือทำเลย ข้อ สิบสอง ปล่อยวางการแบกทุกอย่างไว้คนเดียว ความเข้มแข็งถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ความเข้มแข็งที่มากเกินไป บางครั้งก็กลายเป็นกรงขังที่เราสร้างขึ้นมาขังตัวเอง หลายคนเชื่อว่าถ้าอยากจะเดินไปข้างหน้าจะต้องทำเองทั้งหมด ถ้าอยากจะสำเร็จต้องไม่พึ่งใครเลย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ภาระที่สะสมมันก็กลายเป็นภูเขาใหญ่ที่ทับใจเราจนแทบจะหายใจไม่ออก บางคนไม่ยอมขอความช่วยเหลือเพราะคิดว่ามันคือความอ่อนแอ แต่แท้จริงแล้วการยอมให้ใครบางคนเข้ามาแบ่งเบา มันไม่ใช่การลดคุณค่าของเรา แต่เป็นการยอมรับว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการมืออีกมือมาคอยพยุงเช่นกัน เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ ต่อให้รากจะแข็งแรงแค่ไหน ถ้าไม่มีดินคอยโอบ ไม่มีน้ำคอยหล่อเลี้ยง ไม่มีแดดคอยให้พลัง มันก็ไม่สามารถยืนต้นได้อย่างยาวนาน ความสัมพันธ์ระหว่างคนก็เช่นเดียวกันนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นทุกอย่างให้ตัวเองตลอดเวลา การแบกทุกอย่างไว้คนเดียวนานเกินไป มันไม่ใช่สัญลักษณ์ของความแข็งแรง แต่มันคือการทำร้ายตัวเองแบบไม่รู้ตัว คนที่ไม่เคยปล่อยให้ใครเข้ามาช่วย สุดท้ายก็มักจะเหนื่อย จนล้มลงทั้งที่ไม่จำเป็น การปล่อยวางตรงนี้ก็คือการยอมลดความดื้อในใจลงบ้าง ยอมบอกกับใครสักคนว่าช่วยฉันหน่อย แล้วคุณจะพบนะคะว่า โลกนี้ไม่ได้โหดร้ายอย่างที่เราคิดมาตลอด กลับตรงกันข้าม มันยังมีคนที่พร้อมจะยื่นมือมาช่วยเรา เพียงแค่เรากล้าที่จะปล่อยภาระออกจากอก เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ความสุขไม่ได้เกิดจากการยืนเดี่ยวอย่างแข็งกร้าว แต่เกิดจากการรู้ว่าเรามีคนให้พิง มีไหล่ให้พัก และก็มีหัวใจที่พร้อมจะเดินเคียงข้างกัน สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะบอกว่าการปล่อยวางนั้นไม่ใช่การแพ้ แต่คือศิลปะของการอยู่เหนือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ใครที่เรียนรู้ได้เร็ว คนนั้นย่อมเจอความสุขก่อนคนอื่น และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เมย์จะลงทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ